กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ สองร้อยสามสิบสี่ ประจำเช้าวันจันทร์ที่ เจ็ด เดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี ยี่สิบห้า รายการแบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเช้าวันจันทร์เป็นสมเด็จค่ะ สมเด็จเก่าค่ะพี่ขา ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ค่ะ ปีสองสี่หกเก้านะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ หลวงปู่ขาววัดหลักสี่ค่ะ ต่อไปรายการที่สามจ้ะ รายการที่สามพระรอดค่ะ ต่อไปรายการที่สี่จ้ะ รายการที่สี่หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวค่ะ ปีสองสี่แปดหนึ่งจ้ะ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้ารูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ ต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกสมเด็จวัดปากน้ำรุ่นหนึ่งค่ะ เนื้อเคลือบค่ะพี่พี่ขา ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ด พระสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ ต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นสมเด็จเกศชโยจ้ะ ต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นจอบหลวงพ่อไปค่ะ ปีสองสี่เจ็ดแปดค่ะพี่ๆค่ะ จอบหลวงพ่อไปรายการที่เก้านะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบหลวงพ่อผางค่ะ มาในเลี่ยมกรอบเงินค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตค่ะ ปีสองห้าหนึ่งสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดจ้ะ สิบเอ็ดหลวงปู่ทวดหลังเตารีดค่ะ มาในเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่ค่ะ หลวงปู่ทวดหลังเตารีดรายการที่ สิบเอ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสองเป็นพระซุ้มกอค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามพ่อท่านเขียววัดหลงบนค่ะ ปีสองห้าหนึ่งสามนะคะ พ่อท่านเขียววัดหลงบนค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่เป็นสมเด็จเกศชโยเช่นกันนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าพระผงสุพรรณค่ะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหก เป็นเหรียญรัชกาลที่เก้าค่ะ เหรียญที่ระลึกสำหรับชาวเขานะคะ เหรียญในหลวงรเก้าค่ะ รายการที่สิบหกจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ด เป็นพระซุ้มกอพิมพ์เล็กนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปด หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ รายการที่สิบเก้านะคะ สมเด็จพระเจ้าตากค่ะ ปีสองห้าหนึ่งแปดค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบ เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินสนิมแดงค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ด เป็นสมเด็จเนื้อแดงนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสอง หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสาม เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่ หลวงพ่อโสธรค่ะ ปีสองห้าสามสี่จ้ะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ยี่สิบห้า หลวงพ่อกระเสมเขมาโกค่ะ มาในเลี่ยมกรอบเงินนะคะพี่ขา พร้อมใช้งานค่ะ หลวงพ่อกระเสมเขมาโกค่ะ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ หลวงพ่อกระเสมเขมาโกค่ะ จ้ะ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะคะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งค่ะ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งค่ะ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะ ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขา รายการพิเศษรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นรายการพิเศษรายการที่สองค่ะ หลวงปู่ฟั่นอาจาโรค่ะ พระอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะคะพี่ค่ะ ปีสองห้าศูนย์เจ็ดค่ะ รุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายนะคะ หลวงปู่ฟั่นจ้ะ รายการพิเศษรายการที่สองนะคะ ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะ ครบแล้วทั้ง ยี่สิบห้า รายการนะคะพี่ๆ แล้วก็รายการพิเศษ สอง รายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ